สวัสดีค่ะ พบกับ ISUZU เสียงไพศาลนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมรถในสต็อกนะคะ พร้อมส่งมอบนะคะ แน่น ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีรุ่นไหนสีอะไรบ้างนะคะ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราพามาชมนะคะ รุ่นแรกนะคะก็จะเป็น Cab 4นะคะ 1.9 นะคะเกรด LDA นะคะ สีขาวหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ก็รุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 789,000 บาทนะคะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะ ใครอยากได้พร้อมแม็กแต่งนะคะ เราก็จัดโปรโมชั่นให้ได้นะคะ ก็จะดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 19,000 บาท พร้อมแม็กแต่งจัดทรงนะคะ เลือกลายได้เลยนะคะ ก็คันนี้นะคะคันแรกนะคะ คันที่ 2 นะคะ จะเป็น Highlander นะคะ 1.9 นะคะ เกรด Z นะคะ เกียร์ธรรมดาสีขาวมุกนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 914,000 บาทนะคะ ใครอยากจะจัดทรงยีราฟแคระหรือว่าอยากจะเปลี่ยนแม็กนะคะ เราก็จัดโปรโมชั่นให้ได้นะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 16,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็เลือกแม็กแต่งได้เลยนะคะ มาที่คันนี้กันบ้างนะคะ จะเป็นตัวเตี้ยนะคะ จะเป็นสเปคแคปนะคะ 1.9 นะคะ เกรด SDA นะคะ คันนี้ก็สีบรอนซ์เงินนะคะ ก็เรามีพร้อมส่งมอบเนี่ยทุกสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ หรือว่าสีเทาหรือว่าสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมนะคะ คันนี้นะคะแม็กแต่งพร้อมจัดทรงนะคะ ใช้เงินออกรถที่ 3,900 บาทเท่านั้นนะคะ เลือกลายแม็กได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเกรดนี้นะคะ เราแถมเป็นกุญแจรีโมทให้ด้วยนะคะ มาในรุ่นต่อไปนะคะ จะเป็น 4 ประตูนะคะ X Series นะคะ เป็นรุ่น Speed นะคะ คันนี้นะคะสีดำนะคะ ราคาอยู่ที่ 831,000 บาทนะคะ หรือว่าใครไม่ชอบแม็กเดิมๆนะคะ จากโรงงานนะคะ เราก็เปลี่ยนแม็กให้ได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นสเปคแคปนะคะเกรด SDA นะคะ เหมือนคันเมื่อกี้เลย แต่ว่าอันนี้นะคะจะเป็นสีเทานะคะ หรือว่าสีเทาแลมโบนั่นเองนะคะ ก็ใช้เงินออกรถนะคะ 3,900 พร้อมกุญแจรีโมทพร้อมแม็กแต่งจัดทรงไปเลยนะคะ โอเคนี่ก็สีขาวนะคะก็คือบอกได้เลยนะคะว่าเกรด SDA นะคะแคปเนี่ยพร้อมส่งมอบทุกสีนะคะ มาในรุ่นยกสูงกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นนะคะ Highlander นะคะ 2 ประตูนะคะ เกรด LDA นะคะ ก็คือหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ราคารถนะคะ อยู่ที่ 704,000 บาทเลยนะคะ สีนี้สวยมากนะคะ เราจัดโปรพร้อมเบาะหนังให้ด้วยนะคะ ดาวที่ 3,900 เท่านั้นนะคะ พร้อมเบาะหนังเลือกสีได้เลย แม็กแต่งเลือกลายได้เลยนะคะ โอเค เรามาชมรุ่นอื่นกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแคปนะคะ เหมือนคันที่แล้วเลย แล้วก็อันนี้จะเป็น 4 ประตูนะคะ ยกสูงเกรด LDA นะคะอันนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะคะ แล้วก็ยังว่างอีก 1 คันนะคะ จะเป็น Highlander นะคะ 1.9 นะคะ เกรด LDA นะคะ คันนี้ใครอยาก จัดทรงยีราฟแคะก็จัดให้ได้นะคะ ราคารถนะคะ อยู่ที่ 940,000 เท่านั้นนะคะ จัดทรงพร้อมแม็กแต่งนะคะ หรือว่าอยากจะได้เป็นยีราฟแคะคือเราจัดให้ได้หมดเลยนะคะ ก็ลูกค้านะคะ อยากจะให้เรารีวิวรถรุ่นไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ ก็รถของเรานะคะ พร้อมส่งมอบนะคะทำสัญญาผ่านนะคะ อนุมัติภายใน 3 วันนะคะ สามารถดูฤกษ์รับรถได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะ อยากจะปรึกษาเอกสารนะคะ ทักมาด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย